สวัสดีครับใช่ล่ะก็เห็นคนไฟหอมๆอยู่นี่
อืม
เอ้าอยู่นี่ตัวนี้
ไฟดับ
พญารัต
ครับ
สวัสดีครับเห็นอย่างนั้น
โอ้หุงเขา
ฮะ
หุงเขา
หุงข้าว
มาไม่ได้โอ้ยเด้
โอ้หุงข้าวกินเองเดี๋ยวบัดทีนี้
เขาแรง
หุงข้าวจังไดเนี่ย
เขาเว้นหรือเขาเที่ยง
ฮะ
เขาแรงเลยครับ
เขาเลี้ยงอ๋อหุงไว้
ข้าวแลง หุงข้าวสารเฮานี่บ่เนี่ย
ครับ
โอ้พญารัต พญารัต รัดบอกกลางทาง
รัดบอกกลางทางมาที
เออ
คือพละ
ถึกเนาะถึกอายุเจ้าแหม่
ถืออายุเด้หกสี่แหม
เออ
ถึกอายุเจ้า
พอดี
ฮะ
ฮะ
เพื่อนกับ รุ่นเดียวกันก็ตายอยู่
หืม
สองห้องก็ถือหลายบาทอยู่
เด้เพิ่นซื้อน้ำติ
เออ
หกสี่สี่หกอ่ะ
เอออายุเท่ากันนั่นแหละ
อืม
อ๋อ
เขาอยู่สองห้อง
ครับ ไฟติดบ่ล่ะ
อ้าวหมดเลย
ฮะ เอาให้มันติดเอาไฟให้มันติดก่อน
ไปหมดแล้ว
มันจะได้
อืม
ชักไหม
พอญรัตให้เรา หุงข้าวจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ยหุงข้าวกินแลง ได้หยังกินแลงดันเนี่ย
บ่มีแล้ว
ฮะ
ต้มมาม่าอืม
ต้มมาม่า
อืม
อืม ชีวิตพ่อใหญ่รัต
โอ้
อืมนอนเฝ้าป่าช้ากันนั่นนี่ก็ได้ พ่อใหญ่รัตนอนเฝ้าป่าช้า
โอ้ยพิการไปไสบ่ได้เลยเฮ็ดงานก็บ่ได้
จักปีแล้วเนี่ยพ่อใหญ่
ฮะ
นอนอยู่ป่าช้านี่จักปีแล้ว
สามปีสี่ปีแล้ว
อืม
สามสี่ปี
เอาดังไฟ
แต่มาอยู่นี่ก็หกปีแล้ว
อืม
ปีแล้ว
บวชหกพรรษา
บวชหกพรรษา
บวชอยู่
สึกออกมาเป็นฆราวาสก็อยู่วัดคือเก่า
หกปี
อยู่นี่แหละ
อ๋อบวชอยู่บวชอยู่วัดนี่
ครับ
บวชแล้วก็ สึกแล้วก็บ่ไปไส
มันรู้กับตัวที่ทำงานได้แต่มัน
อืม
เป็นอัมพฤกษ์เส้นเลือดฝอยในสมองแตก
อืม
ตีบแตก
ตีบ
แตกเลยเหรอเพราะมันตีบ
อืม ก็เดินได้มาได้อยู่เนาะ
ครับ
ก็เดินได้มาได้อยู่ ซอยเหลือเจ้าของได้อยู่
ขอพิการเขาก็บอกให้เขาก็ว่า ไปได้มาได้อยู่
เดินได้มาได้อยู่เนาะ
อืม แต่ว่าเดือนสิ้นเดือนนี้เดือนหน้านี่แหละที่ไปใหม่อยู่
อืม
อืม
คือบ่พูดนี่หมอก็ยากยากหมออะไร ตัวแน่ก็บ่ได้
อืม
<laughs> เอา งวดนี้เด้
อืม
ฝันจังได ฝัน
โอ้ได้ฝันมา
ฝันให้พี่น้องเนี่ย ฝันจังไดงวดนี้นอนอยู่ในป่าช้านี่ นอนดูพ้นผีหลอกคักๆตัวนี้เนาะ
โอ้หลุมผีเลยตรงนี้
ฮะ
ดุมผีเราตรงนี้แล้วว่า
มีแต่หลุมผี
หลุม หลุมผู้ใหญ่บ้าน
หืม
หมู่สี่
นอนนอนทับอยู่เนี่ย
หม้องใด
เนี่ยแหละ
อยู่ข้างๆนี่นะ
อ๋ออยู่ข้างๆเนี่ย
เอออยู่ทับนี่
โอ
โอ้ข้าง้นอนข้างต้นคอยนี่นะ
เออ
หลุมนอนกับข้างหลุมศพเลย
อืม
เอาเราบ่มาหาเนี่ยบ่
บ่บ่ฝัน
บ่
แล้วก็
เกี่ยวเนี่ย
บ่เอิ้นเรามาให้บอกเลขนี่ไป
โอ้ยจุดหอดถูกบอก
จุดธูปบอก
ก็บ่มาหรอกแต่ไปเกิดมันละมั้ง
โอ้ยสมมติเราว่า
ไปเกิดบ่อีกแล้ว
ผีไปเกิดเบิดนั่นติฉายาพญารัตผีไปเกิดหมด
อืม บ่นั่นล่ะ แต่ว่าก็ลบหลู่บ่ได้เด้อล่ะภาษานี่
อืม
ภาษาเนี่ยแข็งกว่าติ
เออ เอาแต่ทำบ่ดีก็อยู่บ่ได้ล่ะคือจานนั่นแหละ
อืม
หลวงตาหน่อยหลวงตาหน่อยเรามากก็
อืมเราท้าทายแล้วสิ่งนี้มาเห็นเนาะไง
อันนี้ก็ อืม
ของที่นี้มาเห็นไปท้าทายเพิ่นได้จังได
แต่นี่ก็ อันนี้ก็ขออยู่
เออมาขอเพิ่นดีๆน่ะขอโชคขอลาภขอหมานเพิ่นแล้ว
ก็อยู่ขออาศัย
อยู่
อืมขออยู่ขอใส่เพิ่น
อยู่นี่มันก็บ่
อืม
ผิดกฎหมายแล้วมันที่สาธารณะ
อืม
อืม
อยู่จังไดล่ะยายรัดมีไฟบ่นี่
ฮะบ่
ยามมื้อคืนน่ะ
บ่มีแล้ว
บ่มี
ไต่เทียนเอาติ
มันบ่ใส่แล้ว
อืมบ่ใส่
ไต่เทียนเอาติ
อืมกินข้าวตะเวนแล้ว
กินข้าวตะเวน
อยู่ป่าช้า
ยุ่งกันหลาย
ยุงก็หลาย
อืม หุงข้าว
แต่ก่อนมันมีอยู่ตอนบวชอยู่ไฟมันก็มีอยู่คือมัน
อืม
เสียบพลังแสง แต่พอเห็นนี่นี่แหละ
พลังแสงอาทิตย์
อ่า
นี่หุงข้าว
ก่อน
เออ มันไหนวะ หลวงพ่อนั่นก็บอกไปเอาอยู่ที่เหล็ก จักบอกวัดสิริมงคลธรรมนี่ หลังหมู่บ้านนั่นนี่
วัดไหน
วัดไหนครับ
นี่วัดสิริมงคลธรรมนี่
วัดสิริมงคลธรรม
อ่า
อยู่บ้านไหน
หลวงพ่อรอด นี่คุ้มบ้านม่วงนี่แหละ
อืม
คุ้มโน้นม่วงนี่ไหม
เพิ่นให้เลขอยู่ติ
เพิ่นให้อยู่ติ
มันให้ว่าแม่นอยู่เด้อว่ะ
ให้แม่นอยู่
อืม
เอา
ย่ามถือก็ถือย่ามแม่นก็ เราก็ได้หลายบาทอยู่เด้
อืม แต่ว่างวดนี้ผมสิเอาน้ำพ่อใหญ่รัฐก่อนนะ
งวดนี้เอาน้ำพ่อใหญ่ก่อนนี่มีมีเลข
ตัวใดดีเนาะพ่อใหญ่รัฐพ่อใหญ่รัฐนี่เนาะ
บ่ทันได้หรอกบ่ทันได้ บ่ทันได้ฝันเลย
มาหกเก้า
อืม
นั่น
อันใดก็
หกเก้าเก้าหกนี่
หกเก้าเก้าหก มันคือว่าถือหูเนี่ยใช่ไหม
อ่า เขา มาถึงทางแล้ว
คือถือทางเติบอยู่ได้ล่ะหกเก้าเก้าหกเนี่ย
หกเก้าเก้าหกนี่
อืม
เดี๋ยวฝันเห็นแต่คนเฒ่านะ
อืม
อืม
ขอที่ว่านี่
โอ้
ฝันเห็นคนเฒ่า
เออ
ผู้เฒ่าผู้ชายผู้หญิงล่ะ
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะ
อืม
หมู่ตายไปแล้วหมดละ
ตูตายไปแล้ว
นี่
เอาตายไปแล้วสูมีศูนย์นำบ่ล่ะ
ฮะ
หกเก้าเก้าหก
สูมีศูนย์บ่ล่ะ
แล้วก็
สูบ่มีศูนย์บ่ท่านตายแล้ว
เอาจักแล้วก็ เอาใส่เอาตัว
ฮะ
เอาหกหกเก้าก็สิ
เอาศูนย์ไทยอีกตัวหนึงก็เป็นสามตัวตนแล้วเนาะ
แต่ เออตายเอาไปศูนย์ก็เป็นสามตัวก็สิ
บัดนี้
อืม
มเก้าหกศูนย์ก็สิเก้า หกเก้าศูนย์ไปนั่นแหละ
อืม
เห็นบ่ ตัวทิ้งไว้ก็ได้ตัว
หกเก้า
ติงไว้ก็ได้ติ
เอาตัวทิ้งไว้ก็
ตัวติง
โอ้
อ่า
โอ้ ตัวมักแห้งก็คือเก้าหก
ครับ
เก้าหกหกเก้า
เก้าหก หกเก้า
ฝันเห็นถ้าคนตายไปแล้วมันก็ดีเป็นศูนย์เท่าแล้วเนาะ
อืม
อืม ก็จะเป็นศูนย์ตี
ก็เอาศูนย์ใส่
อืม
ศูนย์หกเก้า
แม่นบ่ไง
ศูนย์หกศูนย์เก้าเป็นสี่แล้วเนาะ
อืม แม่นบ่
หกเก้าไปสุด
โอ้ควรไปเหรอ
สามตัวศูนย์หกเก้า
อ๋อ
อืม
ตัวเต็งเอาแล้ววะอ่ะ เราเตรียมไว้เพราะว่าอยู่นี่บ่มีไฟเนาะ
ข่อยลุกขึ้นข่อยแสบตา
แม่นก็เสียบตายกันตัวควนไฟเนาะ
แทบตาละควร
คนไฟน่ะ
อ๋อ
เอ้ยเอานี่ละพี่น้องเราก็อยู่จังซี่ละกินจังซี่ละเนาะ
โอ้ไปก็ เลี้ยงชีวิตไปได้นี่แหละ
อืมครับ
จะรอวันตายเหรอ
นัว
อืมคนฮ้อนบ่ตายง่ายๆดอกบ่ฮอดมือฮอดเขาอ่ะ
แล้วเขาว่า
อืม
คุณเดียอายุแปดสิบสองคนที่ตายอ่ะ
พ่อใหญ่เลยนะ
เออ
โอ้ย
เอาว่าแม่นเราบอกเลขอีกแล้วบ่นี่
เราบอกเลขเขาติบัดทีนี่
แปดสอง
อืมเขาสิฮอดฮบ อายุฮอดมือตายบ่นั่นติ
เขามันจีฮอดไปถึงที่เลย
รู้วันตายก็เกิดก็เขาเอิ้นอิหยังก็ ฮู้ อายุ
หูวันตายแบบไหน
ฮู้ ฮู้อายุตาย
หูอายุใคร
ฮู้อายุไขสิตายครบแปดสิบสองปีสิตายแต่สิตายเมื่อใดบ่ฮู้
อืม
แม่นบอกให้รัฐ
เออ
นั่นเห็นบ่
ในวง ดวงนะดวงชะตาตรวจดูในดวงชะตาในหนังสือ
อืม ครับ สิตายอายุแปดสิบสอง
โอ้ย
รถก่อน
อืม
เสียงรถ
แม่รัฐ
เราเลี้ยงงูจ้ะ
ฮะ
เขาเป็นหมองูเขาเลี้ยงงู
เอา
อืม
เอาให้รัดย้ำอีกเทียนึงเนี่ย
นะ
ตัวใดก็
เข้าหกหกเก้าแล้ว
เก้าหกหกเก้า
เออก็แปดสองสองแปดต้องใส่จักบกด้วย
เฮ้ยใส่จากโบกได้บ่
โอ้นั่น ใส่จักโบกดูแล้ววะ
อ่า เอาแต่หกสี่ก็ยังออกได้เด้เนาะ
เนาะ
แม่น
<laughs>
เอา หกสองสองเก้าแปดสองสองแปด
อืม อืม
เอาเลย
อ่างพอง
เนี่ยเขียนก่อน
เบิ่งอันนี้
อ่ามาสรุปสรุปนะครับสรุปของพญารัตเฝ้าปราสาท
เอาสรุป
นี่ เนาะพญารัตเนาะ
ครับครับ
ถือแทนวะ
อืม
เอาจากเป้งเรื่องทีละว่า เอาพี่น้องจดเด้อ ฝันเห็นผู้เฒ่า ที่ตายไปแล้ว เราก็ตีให้หกเก้าศูนย์หรือว่า เก้าหกศูนย์นะครับกลับเอา ส่วนที่เรามักก็คือเก้าหกหกเก้าแล้วก็อีกอันนึงก็คือแปดสอง
อันนี้อายุ
อายุครบอายุแปดสิบสองปี
ครบอายุตาย
ครบอายุตายแล้ว
<laughs> แล้วว่าเราติดตายแปดสิบสอง
อืม อืมเราหูปานนันเด้
เราก็เลยบอก
ครับแล้วก็เลยบอก
เอาอย่างก็ จังไดก็ เป้งไว้คือจังไดก็
ฮะ
นี่ เอาจักเป้งไว้ที่ว่าจังไดก็ <laughs> ว่าหันไหม
เขาจะโบก
เอาจากโบก
โอ้เอาจากโบกเบิ่งเอาว่า
ขึ้นจากโบกแล้วว่าแปดสองแล้วว่าซั่นเด้
เออแปดสองคืนจากโบกเบิ่ง
เออแล้วว่าแปดสองแปดสองขึ้นจากโบกเบิ้ง
เอา
นะครับ งวดงวดแรกเขา ดักอยู่กลางทางก่อนเนาะ
พอเราอยู่กลางทาง
พอกลางทาง
ออกอายุเรา
ออกอายุเราเสย งวดนี้ก็สิออกอายุ ครบแปดสิบสองปีแล้วมั้งนี่แต่ตอนนี้เราหกสิบสี่อยู่
อืม ตอนนี้หกสี่
ครับตอนนี้หกสิบสี่ หรือวันนี้เราจะใบใบตัวเลขก็ได้นะครับพี่น้องแปดสองนี่
แปดสอง
นะครับ อ่ะโอเคนะครับผม
สรุปหกเก้าศูนย์เก้าหกแปดสอง
ครับผม
หกเก้าศูนย์ก็ไปตัดเอาน้ำเด้อพี่น้อง
ครับ
ถ้าอยากตัดสามตัว
ครับ โอเคครับผม
หรือว่าสิเอาศูนย์มาใส่แปดสองน้ำก็ได้เนาะ
โอเคนะครับผมขอบคุณนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
พญารัตน์ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม